สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น part ที่ 2 นะคะ ที่เราจะมาบอก ราคาแล้วก็สกุชชี่ที่เหลือที่เราขายนะ ก็ คือจริงๆมีเยอะนะคะ แต่ว่าคือเราขี้เกียจยกลงมาหมดเลย ก็เลยจะมารีวิวส่วนหนึ่งโอเค เดี๋ยวมาดูอย่างแรกนะคะ อย่างแรกจะเป็นโรมิเนียนนะคะ อุ้ยอุ้ยไม่ได้มีอะไร ตกใจ เป็นเค้กโรมิเนียนนะคะ อันนี้จะเป็นแบบตาเดียวนะ นี่ประมาณนี้นะคะ นี่นะตาเดียว ตาเดียวนะคะ ก็ อันนี้โอเค ตาเดียวก็จะประมาณนี้นะคะ จริงๆไม่ได้มีแค่4อันนะ แต่ว่าคือเราเอามาให้ดูเท่านี้นะ ก็จะประมาณนี้นะ แท็กนะคะ ด้านหลัง นี่ นะคะสโลทุกอันเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาบีบให้ดูเลยนะ ขออนุญาตบีบนะคะ นี่คือแบบสโลจริงๆนะ สโลทุกอันเลยนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นแบบตาเดียวใช่ไหม ต่อไปเราจะมาดู ต่อไปนะคะ จะมาดูกันแบบ2ตา แบบ2ตาจะประมาณนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ แบบ2ตาก็ไม่ได้มีแค่4อันนะคะ แต่ว่าเอามาให้ดูแค่นี้นะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาบอกราคาทีหลังเนาะ โอเค นี่นะ แบบ2ตาก็จะเหมือนแบบตาเดียว แต่ว่าแค่แตกต่างกันตรงที่ตาเท่านั้นเอง แท็กอะไรเหมือนกันหมดเลยนะคะ แท็กนะ ก็อีกด้านหนึ่งตัวแท็กก็จะประมาณแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตบีบนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะแบบ2ตาค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น เค้กโรโทรินะคะ อันนี้จะเป็นแบบมาใหม่เลยนะ นี่ เค้กโรโทริ อุ้ยโทษทีค่ะ เค้กโรโทริจะเหมือนกันหมดเลยเนาะ ก็ถ้าใครติดตาม IG เราก็จะเห็นนะว่าเราลงรูปสกุชชี่ไปนานแล้วนะ นี่นะคะ นี่ เค้กโรโทริก็จะเหมือนกันหมดเลยนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะประมาณนี้นะ เป็นแท็กคูมะนะคะ เหมือนกันหมดเลย นี่เดี๋ยวบีบให้ดูนะคะ สโลนะคะ นี่ ก็ต่อไป อันนี้เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นสกุชชี่หรือเปล่า แต่ว่ามันคล้ายๆนะ มันจะเป็นคัพเค้กฮาโลวีนนะคะ นี่ด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตรงนี้คือมันจะนิ่มๆนะ แต่ข้างบนมันจะแข็งๆนะคะ ประมาณนี้ ก็เป็นสีส้มค่ะ สีส้มเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีม่วงค่ะ สีม่วงจะเหลืออีกแค่2อันเท่านั้นนะ แต่ว่าสีม่วงเนี่ยจะถุงแตก ถุงแตกตั้งแต่ซื้อมาแล้วนะคะ แล้วก็คือแบบสภาพอย่างเงี้ยตั้งแต่ซื้อมาเลยก็คือแบบก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอะโอเค เดี๋ยวเรามาดูราคากันค่ะ ตามนี้นะคะของที่เราขายทั้งหมดเลยนะคะ ก็ เค้กโรมิเนียนนะคะ ทั้งแบบตาเดียวแล้วก็2ตานะคะ ราคา190 ไม่รวมส่งนะคะ แล้วก็เค้กโรโทรินะคะ นี่ที่เป็นแท็กของคูมะก็ราคา220 ไม่รวมส่งนะคะ แล้วก็นี่นะครับเค้กฮาโลวีนถูกมากราคา120 แล้วก็จะมีแบบ110 บาทนะคะเอ้ย120 กับ100 บาท ก็แบบ100 บาทคือแบบถุงขาดอะไรประมาณนี้นะ ก็โอเคค่ะ ใครสนใจชิ้นไหนก็ add ไลน์มาได้นะคะ ID NAM17971 นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครจะ แล้วก็ถ้าใครติดตาม IG ถ้าใครไม่ได้ติดตาม IG แล้วอยากจะไปติดตามก็ IG _nam_squishy นะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ ค่าส่ง EMS 50 บาทแบบเดียวนะ ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย